สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พบกับนางจ๋าอีกแล้วเด้อ คนเก่าคนเดิมนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ๋า บ่มีหยังสิโชว์พี่น้องเด้จ้า ก็เลยสิเฮ็ดคลิปส่งไอ้มาร์คก่อนนิดนึง แล้วก็อยากชวนพี่น้องกินข้าวนำจ้า กินผู้เดียวจ้า บ่เฮ็ดอิหยังยากดอก ก็ได้ไปอันนี่นะ ได้คอหมูย่างจ้า ได้คอหมูย่างมาย่าง ก็เลยได้ลาบคอหมูย่างจ้าพี่น้อง ข้าวแลงจ้า ข้าวแลงสเปน ตอนนี้เฮ็ดคลิปอยู่ก็ประมาณทุ่ม ทุ่มนิดๆ ค่ะ ทุ่ม 12 นาที พี่น้องบ้านเฮาหลายๆ คนก็กำลังน่ะเนาะ กำลังนอนน่ะเนาะ เวลาเว้าก็ลิ้นพันกันนิดนึงค่ะ ลิ้นพันกันนิดนึง บ่แม่นหยังเด้ อันนี้ย้านมันเบิดเวลา เวลาเว้ามันก็เลยต้องฟ้าวเว้า ฟ้าวเว้า ฟ้าวเว้า จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้จั่งซั้นนะจ้ะ อย่างกินนี่ ตอนนี้คือกันจ้ะ เอาลาบคอหมูย่างมาโชว์พี่น้อง ก็ต้องฟ้าวเว้าค่ะ เพราะว่าเขาให้เวลานาทีเคิ่งเนาะจ้ะ นาทีเคิ่งต้องฟ้าววงฟ้าวเว้า ขออนุญาตนะคะ ทรงผมก็สีเกลกะลา บ่ได้กงบ่ได้เก็บ หิวข้าวแฮงค่ะ ฟ้าวเฮ็ดแนวกินก็สิฟ้าวเอามากิน แล้วก็ก่อนกินก็เอามาอ้างพี่น้องก่อนนะคะ มาอ้างชวนพี่น้องกินข้าวนำกันก่อนนะคะ ตามประเพณีธรรมเนียมของชาวเรียวเฮานะคะ กินหยังเฮาก็ต้องมาชวนพี่น้องกินก่อน เพราะว่าตอนนี้เฮามีพี่น้องหลายที่หลายทางเนาะจ้ะ เฮาต้องชวนก่อนเนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันค่ะ แซ่บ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 อีหลีเด้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว กินข้าวก่อนจ้ะ กินข้าวก่อน มันสิเย็นก่อนน่ะนะ มันสิบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ หวัดดีจ้า